สวัสดีครับผมอาร์ต SiiKA Photo ครับผมสวัสดีมือใหม่ทุกคนนะฮะคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปสำหรับมือใหม่ คลิปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับเลนส์ kit กันเลนส์ kit สิบแปด ห้าห้า นะฮะ เลนส์ตัวนี้นะฮะจะเป็นเลนส์ที่ ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะต้องมีต้องเคยสัมผัสมันมาก่อนนะฮะเพราะว่ามันเป็นเลนส์ตัวแรกเลนส์ติดกล้องมานะฮะสำหรับคนที่ซื้อมาพร้อมเลนส์ซื้อกล้องมาพร้อมเลนส์นะฮะก็ จะอยู่ในหมวดเลนส์ kit สิบแปด ห้าห้า เลนส์ kit เนี่ยจะมีสองตัวมี สิบแปด ห้าห้า กับ สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เรามาพูดถึงเลนส์ kit สิบแปด ห้าห้า นะฮะในยุคนี้นะครับเลนส์ kit เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะฮะ สิบแปด ห้าห้า is แล้วก็จะมี stm เข้ามานะนั่นนั่นคือเลนส์ kit ตัวใหม่แต่ว่าเลนส์ kit ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นตัวเก่านะเป็น สิบแปด ห้าห้า is นะฮะไม่มี stm เพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ที่ผมได้มากับกล้อง ห้าห้าศูนย์ ดี นะฮะมันหลายปีมาแล้วนะซึ่งตอนนั้น stm ยังไม่มีเอาล่ะเรามาค่อยๆดูกันแล้วกันนะฮะค่อยๆดูกันอย่างละเอียดว่าเลนส์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างมีอะไรบ้างในเลนส์ตัวนี้นะครับผมไปดูที่ชื่อมันก่อนนะฮะ kit สิบแปด ห้าห้า is kit เนี่ยก็คือชื่อเลนส์อ่ะเลนส์ kit นะฮะต่อมาเนี่ยสิบแปด ห้าห้า สิบแปด ห้าห้า คือระยะนะฮะระยะของเลนส์ตัวนี้ที่ถ่ายได้ไอ้ตรงตัวเลขเนี่ยของชื่อเลนส์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นระยะของเลนส์นั้นๆนะฮะมือใหม่ทำความเข้าใจนะครับก็คือสิบแปดนะฮะสิบแปดเป็นระยะที่ กว้างสุดของเลนส์ตัวนี้ ห้าสิบห้าเป็นระยะที่ซูมได้ไกล ที่สุดของเลนส์ตัวนี้นะฮะอ่ะถ้าสมมติเป็นเลนส์อื่นเนี่ยอย่างสมมติห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบเนี่ยก็จะเป็นกว้างสุดเนี่ยได้ห้าสิบห้าแล้วก็ไกลที่สุดเนี่ยได้สองร้อยห้าสิบนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเลขที่มีตัวเดียวเลนส์ที่มีเลขตัวเดียวเนี่ยเลนส์ fix ห้าสิบเนี่ย fix คือ fix ก็คือ fix เออ fix คือแบบเท่านี้เท่านั้น นะฮะ fix คือจำกัดค่าไว้ก็คือ เลนส์ตัวนั้นถ่ายได้ระยะเดียวนะไม่สามารถซูมได้เนี่ยถ่ายได้ระยะเดียวเท่านั้นอืมนั่นคือเลนส์ fix อ่ะเนี่ยแหละคือระยะเลนส์นะต่อมา is is คือระบบการสั่นของ Canon นะของ Canon แถมนิดนึงนะต่อท้าย is เนี่ยบางคนก็จะมี stm เลนส์รุ่นใหม่ๆ Canon เนี่ยจะมี stm ต่อพ่วงมาแล้วนะฮะ stm นะครับเป็นระบบ การโฟกัสนะโฟกัสให้นิ่มนวล นะฮะโดยที่มันจะไม่หมุนแบบนี้ มันจะไม่มีส่วนที่แบบหมุนยื่นออกมาแบบเนี้ยเออมันจะหมุนอยู่กับที่มันจะไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่แบบมันยื่นออกมาคอยโฟกัสแบบเนี้ย อืม นั่นแหละคือระบบ stm นะฮะมันมันจะหมุนโดยที่มันไม่ซูมออกมา ระบบ stm เนี่ยมันมันจะช่วยให้ โฟกัส smooth ขึ้น แล้วก็อาจจะทำมาเพื่อแก้ไขปัญหาของเลนส์ตัวเก่าก็ได้นะ เลนส์ตัวเก่าเนี่ยมันจะมีสายแพรอยู่ข้างในนะฮะเวลาโฟกัสแบบเนี้ยและไอ้ส่วนที่มันยืดเข้ายืดออกเนี่ยนะฮะมันมีระบบสายแพรอยู่ข้างในนะฮะเวลามันยืดเข้ายืดออกสายแพรข้างในมันจะพับ มันจะพับนะฮะพับพับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ย อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นกระดาษ อย่างสมมุติกระดาษแบบเนี้ยนะฮะสายแพรเป็นกระดาษแบบนี้นะฮะ มันจะพับอยู่อย่างเงี้ยนะมันจะพับอยู่อย่างนี้แล้วเวลาเราโฟกัสเนี่ย ถ้าโฟกัสสุดมันหมุนเข้าไปสุดมันก็จะยืดออกถ้าเราโฟกัสได้ใกล้มันก็จะพับ นะยิ่งเราทำงานหนักมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งพับเข้าพับออกพับเข้าพับออกนะฉะนั้นมันจะหัก สายแพรตัวนั้นจะขาดครับผมนะฮะเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยสายแพรตัวนั้นจะขาดแล้วก็ทำให้เราโฟกัสไม่ได้ โฟกัส auto ไม่ได้นะฮะอันนี้คือ ระบบเลนส์ตัวเก่าที่ไม่มี stm นะฮะเขาก็ทำ stm มาแก้ปัญหา ซึ่งตอนนี้ระยะปีกว่าเนี่ยก็ยังไม่เจอปัญหากันว่ามันมันจะพังแบบเดิมหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตัวเก่าเนี่ยตัวเก่าที่ไม่มี stm เนี่ยระยะประมาณสี่ปีขึ้นมั้งนะมันมันอยู่ที่คนใช้งานด้วยว่าหนักหรือเปล่าถ้าใช้งานหนักเนี่ยอย่างผมเอาไปใช้งานหนักมากสำหรับเลนส์ kit นะก็ พังไปแล้วนะครับเลนส์ kit พังไปแล้วนะฮะระบบโฟกัสพังไปแล้วตรงนี้เนี่ยใครที่ใช้เลนส์ kit ที่มี stm เนี่ยก็ดีไปนะฮะส่วนคนที่ซื้อกล้องมือสองรุ่นเก่าๆมาแล้ว เลนส์ไม่มี stm สักวันหนึ่งมันจะพังแล้วก็อาจจะต้องเสียค่าซ่อมประมาณแปดร้อยต่อมานะมาดูที่หน้าเลนส์อ่ะจะมีเลขห้าสิบแปด มิลลิเมตร อยู่เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้เนี่ย เป็นขนาดที่เอาไว้ใส่ฟิลเตอร์ซื้อฟิลเตอร์มาขนาดห้าสิบแปดเนี่ยก็จะใส่ตัวนี้ได้พอดีฟิลเตอร์มันมีหลายขนาดนะฮะก็ ต้องจำเลขข้างหน้าเลนเนี่ยเพื่อไปซื้อไม่ว่าจะแผ่นฟิลเตอร์หรือว่า hood หรือว่าอุปกรณ์อะไรที่มันต่อกับหน้าเลนเนี่ยเออก็ต้องจำ เลขนี้เอาไว้นะฮะ ต่อมาขอบ เลนตัวนี้นะจะเป็นขอบสีเงินนะอ่าเลน Canon นะจะแบ่งแบ่งแยกประเภทเป็นสามแบบนะเป็นขอบสีเงินขอบสีทองแล้วก็ขอบสีแดงนะเป็นการแบ่งชนชั้น ราคาเลนเลนถูกๆเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนะถ้าใครต้องการอยากให้เลน kit เราดูแพงนะก็ไปหาหนังยางมารัดได้เอาหนังยางนะฮะหนังยางสีแดงเนี่ย รัดเข้าไปแบบนี้แล้วก็จะกลายเป็นเลน kit ขอบแดง ดูไฮโซขึ้นมาทันที เลื่อนลงมาจากแถบสีเงินเมื่อกี้นิดนึงนะก็จะเจอตัวเลขนะตัวเลขกับขีดขาวๆที่อยู่ตรงกลางเลนนะขีดขาวๆเนี่ยคือเป็นจุดบอกว่าเราอยู่ระยะไหนของเลนแล้วนะฮะ ส่วนตัวเลขเนี่ยก็จะมี สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ใช่ไหมโอเคเรามาดูที่ สิบแปด ก่อน สิบแปด เนี่ยจะเป็นค่ากว้างที่สุดของเลนตัวนี้นะฮะ เอฟเฟกต์นะมันจะมีเอฟเฟกต์อยู่สำหรับเลนตัวนี้ก็คือเมื่อเราบิดมาที่ สิบแปด เนี่ยขอบภาพนะฮะ ขอบภาพจะมืดแล้วก็มีความเบี้ยวมันจะขอบภาพมันจะเบี้ยวๆมันจะไม่ตรงแล้วก็ตรงกลางมันจะมีความป่องของภาพนะเราเลยไม่ควรเอาค่า สิบแปด เนี่ยไปถ่ายคนคนแบบถ่ายตัวถ่ายตัวเขามาอยู่ตรงกลางมันจะทำให้ดูอ้วนขึ้นนะแต่ว่าตรงเนี้ยมันสามารถแก้ไขในโปรแกรมได้ไม่ว่าจะขอบเบี้ยวขอบดำหรือว่าความป่องของภาพเนี่ยไปแก้ไขเลนได้ ต่อมานะครับข้างๆยี่สิบสี่เนี่ยจะเห็นว่ามีจุดดำๆอยู่จุดดำๆตรงเนี้ยนะครับเป็นสัญลักษณ์บอกว่าตรงเนี้ยคือค่า normal ของภาพแล้วนะครับภาพจะไม่มีเอฟเฟกต์ความป่องขอบดำอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีแล้วนะฮะจากตรงนี้ไปนะบิดไปยันห้าสิบห้าเนี่ยก็จะไม่มีเอฟเฟกต์ ขอบดำอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีแล้วนะแต่ว่าระยะมันก็จะแคบลงต่อมามาดูระยะที่ห้าสิบห้าเลยนะฮะระยะที่ห้าสิบห้านะจะเป็นระยะที่เหมาะกับการถ่ายคนอืมที่จริงมันเหมาะตั้งแต่ระยะยี่สิบสี่แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีความบิดเบี้ยวของภาพอืมมันก็ถ่ายคนเป็นยังไงก็จะถ่ายออกมาเป็นแบบนั้นแหละนะฮะแต่ว่าค่าห้าสิบห้าเนี่ยจะดีนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราซูมมาสุด พอซูมมาสุดเนี่ยระยะ ของวัตถุกับฉากหลังเนี่ยมันจะต่างกัน แล้วมันจะมีความเบลอด้านหลังได้มากกว่าค่ายี่สิบสี่ต่อให้ค่า F ค่ายี่สิบสี่เนี่ยจะปรับได้ น้อยกว่าห้าสิบห้าก็เถอะนะฮะลืมบอกไปนะครับค่า F ตัวนี้นะฮะต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ทำไมต้องมีถึงใช่ไหมฮะ สามจุดห้า เนี่ยจะปรับได้ที่ สิบแปด ระยะ สิบแปด เนี่ยจะปรับ สามจุดห้า ได้นะฮะ พอเราค่อยๆบิดซูมบิดซูมเนี่ยค่า F จะค่อยๆไหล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 มาเรื่อยๆนะฮะ ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆ จนมาถึงระยะที่ห้าสิบห้าเนี่ย ค่าต่ำสุดมันจะเป็น ห้าจุดหก อันนี้คือค่า F ของเลนส์ตัวนี้นะครับผมดูมาข้างล่างอีกนิดนึงนะก็จะมี มีระยะมีชื่อเลนส์บอกนะ อี เอฟ เอส อี เอฟ เอส สิบแปด ห้าห้า นะแล้วก็จะมีรูปดอกไม้ ศูนย์จุดยี่ห้า เอ็ม หรือว่า ศูนย์จุดแปด ฟุตนะฮะนั่นคืออะไรนะฮะนั่นคือระยะที่โฟกัสใกล้ที่สุดอ่าเช่นเลนส์ตัวเนี้ยสามารถโฟกัสได้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของเมตรอ่ะเออประมาณเนี้ยสามารถยังโฟกัสวัตถุได้นะฮะ แต่ว่าถ้าใกล้กว่านี้มันจะโฟกัสไม่ได้นั่นคือระยะที่ใกล้ที่สุดโฟกัสได้ใกล้ที่สุดของเลนส์ตัวนี้นะฮะหมุนมาทางด้านซ้ายมือนะฮะก็จะเจอสวิตช์สองอันนะเป็นสวิตช์แบบสไลด์นะฮะสองอันนะฮะ อันแรกเนี่ยก็คือ เอ เอฟ กับ เอ็ม เอฟ เอ เอฟ คือ Auto Focus นะ เอ็ม เอฟ คือ Manual Focus ปกติเนี่ยเราก็จะเปิด Auto Focus เอาไว้นะ เปิดเอาไว้ นั่นคือ Auto Focus แต่ว่าบางทีเนี่ย Auto Focus ก็โฟกัสไม่เข้านะฮะ เวลามืดๆ อันนี้เป็น trick เลยนะฮะ เวลาเราถ่ายย้อนแสง หรือว่าถ่ายตอนกลางคืน กล้องเราเนี่ยมันจะโฟกัสไม่ค่อยเข้าหรอกครับ ถ้าเป็นแบบยิ่งถ้ากล้องเก่าๆด้วยนะ มันจะโฟกัสไม่ค่อยเข้านะฮะ ให้เราปิดนะ ปิด auto focus นะ เลื่อนไปเป็น เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ จะกลายเป็น Manual Focus นะ ให้เราโฟกัสโดยการหมุนขอบข้างหน้านะหมุนขอบข้างหน้านะฮะ ตรงระบบกล้องอ่ะมันจะมีเสียงติ๊ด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 บอกอยู่นะฮะ เวลาโฟกัส หรือว่าถ้าใครไม่ได้เปิดเสียงเนี่ย มันก็จะมีแบบเป็นเส้นสีแดงๆกระพริบกระพริบบอกว่าโฟกัสแล้วเข้าแล้วนะ ใช้อันนี้แทนนะ อืม ใช้การหมุนแทน เลื่อนลงมาอีกช่องหนึ่งนะฮะ อีกช่องหนึ่งจะเป็นระบบการสั่น การสั่นนะฮะ ปกติเนี่ยเราก็จะเปิดเอาไว้แหละ เวลา เวลาเดินถ่าย เราจะปิดต่อเมื่ออยู่บนขาตั้งกล้องนะครับผม เวลากล้องอยู่บนขาตั้งกล้องแล้วนะฮะ มัน มันจะมีความนิ่งของมันอยู่แล้ว ภาพมันจะไม่เคลื่อนไหวอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเราเปิดการสั่นไปด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นภาพมันจะขยับนิดหน่อยๆนะฮะ อืม แล้วเวลาเรา ถ้าเราจะทำเทคนิคอะไรแบบภาพซ้อนภาพเนี่ย มันจะลำบากนิดนึง เพราะว่าภาพมันจะขยับด้วยระบบการสั่นของมันนะฮะ มันจะขยับนิดๆหน่อยๆนะ ถ้าลอง ลองดูอาจจะรู้นะ ถ้าเปิดระบบการสั่นไว้บนขาตั้งกล้องแล้วถ่ายภาพมันจะไม่เท่ากัน ไม่ตรงกันนะ เวลาอยู่ขาตั้งกล้องก็ปิดซะนะฮะ มาทางซ้ายอีกนิดนึงนะ ก็จะเห็นไอ้จุดขาวๆสี่เหลี่ยมๆจุดขาวๆนะ ก็ตรงนี้นะเป็นบอกว่าเลนส์มันคือ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์นะบอกว่าเลนส์เนี่ยมันคือ อี เอฟ เอส นะเป็นเลนส์ที่ใช้ได้กับกล้องตัวคูณเท่านั้น ถ้าเลนส์มีจุดสีแดงนะ บางตัวจะมีจุดสีแดง จุดสีแดงก็คือใช้ได้ทั้งกล้องตัวคูณแล้วก็กล้อง full frame อย่างเช่น fix ห้าสิบเนี่ยจะเป็นจุดสีแดงเอาล่ะรายละเอียดเลนส์ตัวนี้นะก็ก็หมดไปแล้ว เลนส์ตัวนี้นะครับเหมาะกับมือใหม่ยังไงนะอ่ามันเหมาะกับมือใหม่อยู่แล้วละครับ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่จะพูดว่าแถมมากับตอนซื้อกล้องก็ได้นะ แล้วก็เป็นเลนส์ที่ทุกคนหยิบจับได้ง่ายที่สุด แล้วก็ระยะของเลนส์เนี่ยมันเป็นระยะกลางๆ ซึ่งถ่ายวิวก็ได้ จะหันไปถ่ายวิวก็ได้ หรือว่าจะหันมาถ่ายคนก็ได้นะฮะ มันเป็นระยะประมาณนี้ แล้วก็ค่าความชัดของมันเนี่ย ค่า F เนี่ยมันอยู่ที่ สามจุดห้า ซึ่งมัน มันไม่เบลอจนเกินไป มันจะทำให้มือใหม่เนี่ยสามารถถ่ายได้ชัดง่ายกว่า หนึ่งจุดแปด เลนส์ fix หนึ่งจุดแปด อะไรแบบเนี้ยมันจะถ่ายได้ง่ายกว่า จะถ่ายได้ชัดได้ง่ายกว่า แล้วก็เลนส์ตัวนี้เนี่ยความคมของเลนส์ตัวเนี้ยเนี่ยมันอยู่ในแบบค่ากลางๆไม่ไม่ได้คมกริบเกินไป หรือว่าไม่ได้ ฟุ้ง เบลอจนเกินไป สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หลายอย่าง อ่ะนั่นก็คือรายละเอียดของเลนส์ตัวนี้นะฮะ เลนส์ตัวนี้ อย่างที่บอกนะฮะถ่ายคนได้ถ่ายวิวได้ แล้วก็มันมีอีกวิธีหนึ่งสำหรับการถ่ายอีกแบบหนึ่ง ซึ่งใครอยากลองก็ลองดูนะเป็นการถ่าย macro ถ่ายภาพ macro คืออะไรนะถ่ายภาพ macro เนี่ยถ้าเอาแบบเข้าใจกันง่ายๆ ก็คือการถ่ายแมลงตัวเล็กๆนะฮะแต่ว่า เราก็สามารถเอาไป adapt ถ่ายเป็นพื้นผิวให้มันเป็น background เอาไปขายกันได้นะหรือว่าเม็ดกาแฟ ที่มันเล็กๆเนี่ยเราก็ใช้ถ่ายได้ ถ่ายยังไงนะเวลาเราจะถ่าย macro นะกับเลนส์ตัวนี้เนี่ย ก็ให้เราถอดออกมา แล้วก็ใช้วิธีกลับเลนส์ อาจจะบิดให้สุดก่อนก็ได้นะฮะบิดเป็น บิดระยะซูมให้เป็นห้าสิบห้าก่อนนะฮะ แล้วก็ แบบนี้นะฮะ อืมตรงนี้เนี่ยเราใช้ประกบกับกล้องไปเลยนะให้ข้างหน้ามันประกบแบบนี้ไปเลย เวลาถ่ายนะเราก็สามารถส่องได้จะส่องก็ได้ หรือว่าถ้าจะเอาสะดวกสะดวกง่ายๆเนี่ยก็ดูภาพหน้าจอไปเลย เปิดภาพหน้าจอแล้วก็ เดินเข้าเดินออกดูหาระยะชัดให้มันนิ่ง มันจะ auto focus ไม่ได้ใช่ไหมก็ให้เราเดินถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังเอานะเหมือนเหมือนคิดว่ามันเป็นเลนส์ fix เลย แล้วก็หาระยะที่มันชัดที่สุด แล้วก็ถ่ายให้มันนิ่งที่สุด ใช้ค่าความเร็วสูงหน่อย อืม สำหรับตัวนี้นะฮะถ้าคนอยากลองเนี่ยก็ก็ถือเอาไปก่อน หรือว่าถ้าคนอยากจะจริงจังแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่อยากซื้อเลนส์ macro แพงๆนะก็ไปหาซื้อเข้าไปร้านอุปกรณ์กล้อง แล้วมันจะมี วงแหวนกับเลน ไปบอกเขาอะวงแหวนกับเลน อืม เขาก็จะให้วงแหวนกับเลนมา อืมหน้ากว้าง ห้าสิบแปดบอกเขาด้วยนะ หน้ากว้างห้าสิบแปด มันก็จะ เราจะได้วงแหวนมา เราจะได้วงแหวนมาแล้วก็เอาใส่นี่แล้วก็กลับเลน จะทำให้เราถือได้ถือได้ง่าย แล้วก็สามารถซูมได้ด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีถ่าย macro นะ macro ง่ายๆอ่ะลองดูภาพกันสักหน่อยแล้วกันว่าภาพ macro ที่ได้จากไอเลนตัวเนี้ยมันเป็นยังไง นี่ก็คือเลนส์ kit สิบแปด ห้าห้า นะครับทั้งหมดของมัน นะก็อยากจะแบบให้ลองเปิดใจใช้มันดูนะอย่าไปคิดว่ามันมันอ่อนมันกากนะครับมันสามารถ adapt ใช้งานได้ หลายอย่างนะ สำหรับ ภาพที่สวยหรือไม่สวย เอาจริงๆนะครับมัน อยู่ที่ ไอเดียการถ่ายภาพของเราอยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ที่ ความคิด ในการถ่ายภาพนะเอาล่ะนี่ก็คือทั้งหมดของเลนส์คิทครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามฝาก Subscribe กันด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยลากันไปด้วยภาพที่ผมถ่ายมา โดยใช้ เลนส์คิทนะไป